สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมา พบกับ EP 2 ในเรื่องของ Relay รถยนต์นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นรถเป็น Relay 5 ขายี่ห้อบอสนะครับก็จะมา บอกวิธีการวัดนะครับวัด Relay 5 ขานะครับว่ามันดีหรือมันเสีย นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการบอกวิธีการวัดนะครับอุปกรณ์ที่เราจะมีก็คือมี Relay นะครับ Relay 5 ขา 1 ตัว แล้วก็มัลติมิเตอร์ 1 ตัวนะครับไปดูการวัดเลยนะครับ
สังเกต สัญลักษณ์นึงตรงนี้ก่อนนะครับซูมเข้ามาครับ
ตอนแรกนะครับเราต้องปรับมิเตอร์ไปที่ย่าน
เดี๋ยวแป๊บนึงสัญลักษณ์สังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นสัญลักษณ์คอยนะครับคือขดลวดนะครับ นะมันจะบอกว่าตำแหน่งขาที่85กับ ตรงนี้เลขอะไรนะ มองไม่เห็น86นะครับ85 86นี่คือคอยคือขดลวดตรงนี้เป็นหน้า contact หรือหน้าสัมผัสนะครับ30กับ87 87จะมี2ขา นะครับอันนี้เป็นหน้าสัมผัส เป็น NO นะครับปกติเปิดอยู่ นะครับเราก็พลิกมาดูอย่างนี้ตรงนี้ก็จะมีเลขกำกับอยู่เห็นไหมครับนี่30นะครับ87มันจะมืดหน่อยนะครับ นะครับ87มีสองขานี้ นะครับตรงนี้เป็น30มันจะมืดนิดนึงครับ อันนี้ 85นะครับอันนี้ 86นะครับเมื่อกี้เราดูสัญลักษณ์แล้วนะครับว่า85กับ86เป็นคอยเราก็ต้องวัดที่คอยนะครับ85 86สองขานี้ครับเราก็ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1ก็ได้นะครับตั้งโอห์มนะครับคูณ1เราก็วัดปกตินะครับ ทำ zero ก่อนก็ได้นะครับ ใกล้เคียง แล้วก็วัดไปที่ขาคอยกรณีถอดซ็อกเก็ตออกนะครับอันนี้เป็นซ็อกเก็ต นะครับ แล้วก็ เข็มมิเตอร์จะขึ้นนะครับเพราะมีความต้านทานเป็นขดลวดนะครับ นะ เป็นขดลวด หน้า contact ก็ลองวัดดูก็ได้ ไม่เข็มไม่ขึ้นเพราะว่ามันปกติเปิดอยู่นะครับมันยังไม่ต่อถ้าเอาไฟเลี้ยงตรงนี้เมื่อไหร่นะครับเลี้ยง2อันเนี้ย นะครับเลี้ยง2อันเนี้ย2ขาเนี้ย นะครับเลี้ยงขาคอยเนี่ยมันก็จะ หน้าสัมผัสมันก็จะต่อกันดูอย่างเงี้ยไม่เสียนะครับถ้าวัดอันนี้ขาดหรือช็อตมันก็จะขึ้นเต็มสเกลนะครับ มันต้องมีค่าต้านทานเพราะมันเป็นขดลวดนะครับอย่างเงี้ยดีนะครับไม่เสียเราก็ลองถ้าเราเพื่อความชัวร์เราก็เอาลองซ็อกเก็ตใส่แล้วก็ลองไฟ12โวลต์จ่ายตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปลองกัน นะครับ
นะครับก็ตัวนี้นะครับก็เป็นการเช็คนะครับเป็นการเช็ค Relay นะครับของ Boss 5 ขาว่าเสียหรือไม่เสียคงจะทำกันได้นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองนะครับลองต่อกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับติดตามชมคลิปต่อไปเลยนะครับ